Hard Off มีของเล่นเขย่าลูกแซกที่เคยดูนั้นมัน2อัน80 บาท อันนี้อันละ30
เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลย160
Felix Day
สวัสดีค่ะ Felix Day พบกับพลอยและฟิลิกค่ะ วันนี้เรามากันที่ Hard Off ร้านสินค้าญี่ปุ่นมือสอง เป็นเจ้าของญี่ปุ่นนะคะ มาเปิดสาขาที่ไทย ที่นี่เป็นสาขาเทพารักษ์ค่ะ อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลสินแพทย์เทพารักษ์ นี้ตั้งใจจะมาดูของเล่นพัฒนาการให้ฟิลิก โดยเฉพาะเลยแล้วก็อย่างอื่นคิดไม่ออกก็มาดูเซรามิกดูเรื่อยๆเซรามิก แต่ไม่รู้ไม่น่าได้มั้ง ลองไปดูกันค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้างไปร้านจะเปิด 10 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ลืมบอกไปว่าเขาติดแอร์ด้วย แล้วก็จะเป็นสไตล์ที่เป็น shelf ข้างบนนี้คือสภาพยังดี แต่ตั้งแต่แถว2ลงมานี่คือ
อืม
ไม่สมประกอบแล้ว นี่ นามิแขนหัก ซันจิอยู่ตรงนู้น
อืม อืม
มีของเล่นเขย่าลูกแซก อันนี้ก็เคยดูไว้ให้ฟิลิก ที่เคยดูนั้นมัน2อัน80 บาท อันนี้อันละ30แต่ว่าเจอแค่อันเดียว จริงมันน่าจะมี2อันเล่นเขย่านี่ <laughs> แต่ฟิลิกได้รับจากพี่แล้ว เป็นลายอื่นก็เลยไม่ได้ซื้อ แล้วก็มีอันนี้ไม่รู้แต่อันนี้จำราคาไม่ได้อ่ะ น่าจะ370ถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นกลองแล้วก็มันจะมีไม้กลอง2อันน่ะ แต่อันนี้รู้สึกไม้กลองน่าจะหาย แต่ร้านนี้ขาย80 บาท
อืม
แต่สภาพไม่เหมือนกันนะ สภาพที่ดูนั้นมันใหม่กว่า มองดูดีกว่านี้ มีอันนี้ด้วยมามาเอาไหมอะ แครอท อ๋อ มันหลุด นี่ที่ดูไว้มือสอง50 บาทเนี่ย ราคาเท่ากันเลยอะ แต่สภาพอันนี้สีมันเก่าแล้ว
ซีดละ
อยากได้หอคอยอ่ะ หอคอยฟิลิก ชินนามอน เป็นไขลานอ่ะ แล้วก็วิ่งได้ แต่ลานมันตายแล้ว โอ้แต่น่ารักอ่ะ <laughs> ไม่เคยเห็นด้วยอ่ะ เนี่ย
อืม เหมือนเป๊ะ
เหมือนเป๊ะเลย160ของฟิลิกซื้อมา180ไม่เหมือนไม่เป๊ะไม่เป๊ะตาของฟิลิกอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเป็นร้านที่ตาอยู่ข้างบนอ่ะ เขาเห็นมัน200ราคา200ตาอยู่ข้างบน แต่ก็คล้ายมากคล้ายของฟิลิกมาก อันเนี้ย คือรุ่นเนี้ย รุ่นตาอยู่ข้างบนอ่ะ ไอตัวอ่านมันจะอยู่ตรงนี้แค่จุดเดียวข้างหน้าจุดเดียว ต้องเอาพวกเนี้ยวางข้างหน้า แต่ของฟิลิกตัวตาอยู่ข้างล่างอ่ะ คือวางตรงไหนก็ได้ มันรับหมดเลย มันจับหมดเลยเนี่ย วางตรงไหนก็ได้3ตำแหน่ง นี่ไงอีกอันหนึ่งเจอแล้ว ลูกแซก
อืม
<laughs> นี่เป็นอันนี้ <laughs> เป็นแบคทีเรียแมน30
อืม
บาท คู่หนึ่งก็60ก็ถูกกว่าที่ เราเจออันนั้นที่นั้นที่อื่น80ของเล่นอันปันแมนเยอะมากเลย ของเล่นดูครบแล้ว ของเล่นที่นี่เยอะมาก แต่ว่าต้องหาเอาที่สภาพดี
ต้องมาดูวันที่เขาลงของ
ๆดูวันที่เขาลงของอาจจะดีมาก อันนี้
นี่เหมือนเขาเลือกไปหมดแล้วเนาะ
ใช่เลือกของดีไปหมดแล้ว คือเราไม่มีทางทันแม่ค้า เราต้องมาพร้อมกับวันที่แม่ค้าเขามา ก็คือวันลงของต้องมาตั้งแต่ร้านเปิด ตอนนี้มันลงของมา2 วันแล้วอะ มันจะเหลืออะไรดีๆให้เรา
นี่เลยมาดูรองเท้า
ตรงนี้รองเท้าเด็ก นี่รองเท้าเล่น หิมะเหรอ ชินนามอน นี่รองเท้าอันปัง
อืม
น่ารัก สีแดง ของเด็ก ป้ายน้ำเงินคือ80สีเขียว50แดง20
แต่มือสองที่นี่กับมือสองที่ญี่ปุ่นคนละเรื่องเลยเนาะ มันเหมือนแบบ พอมาที่นี่ก็อีกเกรดหนึ่งอะ
ร้านที่เราไปดู มือสองที่ญี่ปุ่นอ่ะเราเคยไปดูหลายแบรนด์เลย ประมาณ5 ล้านได้ที่ญี่ปุ่น ของเขาจะเป็นแบบ แยกชนิด แยกชนิดเสื้อผ้าแยกเป็นโซนสี เป็นชายหญิง เป็นเสื้อผ้าฤดูร้อนฤดูหนาวแยกหมดเลยอ่ะ แล้วก็ สภาพนะจับไปอ้าวป้ายยังอยู่จับไปอ้าวทำไมมันมีแต่แบบ คือผ้ายังไม่ขึ้นขุยแล้วก็มองแบบใหม่มากเหมือนกับ ใส่แค่ครั้งเดียวแล้วก็เก็บใส่ตู้อย่างเงี้ย แต่ว่าของที่ ส่งมาไทยอ่ะ เหมือนจะเป็นอีกเกรดหนึ่งคือเรา แทบจะไม่เห็นแบบสภาพอย่างนี้ที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ เสร็จแล้ว เกาจนมือบวมเลยอ่ะ อยากล้างมือมาก ที่เดินมาประมาณเท่าไหร่ได้ ชั่วโมงครึ่ง2 ชั่วโมง เดินมาประมาณชั่วโมงครึ่ง สรุปไม่ได้อะไรเลย ไม่มีของโดนใจ ไปดูเดินดูหมดทุกอย่างแล้ว หลักๆที่จะมาดูของเล่นกับเสื้อผ้าลูกก็ ไม่มีอะไรโดนใจเลย จริงๆแล้วพอจะมาวันที่เขาลงของเลยก็คือ ตั้งแต่วันอะไรอะวันพุธมั้ง พุธหรือพฤหัสนี่แหละแต่ว่านี้มันวันเสาร์แล้วอะ มัน3 วันมาแล้วอะคนเขาก็มา แม่ค้าเขาก็มาใช่ไหมเขาก็เลือกของดีๆไปแล้ว มันจะต้องมาวันที่ลงของอ่ะมันถึงจะได้ของดีของที่ สภาพดีๆแล้วก็ มีให้เลือกเยอะ เราก็จะไม่ย่อท้อ <laughs> เราก็จะหาร้านอื่นหรือไม่ก็มาที่นี่แต่ต้องเป็นวันลงของ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบายกลับบ้าน
เยี่ยม
บา กกไก่ ไก่ เย กาที กวย กับ